มาคู่แรกคารีสามาเลยครับ
โอเคค่ะ
ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้มุ่งอะไรนะผมตั้งใจทำงานนะดูก็ได้ผมจริงจังกับเกมจริงๆ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม เริ่ม ไปไปไปเฮ้ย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 
อะไรอะ อะไรอะ
ไม่สนปิงปองเลยอะ
มองไม่เห็นนะสิแปน
จนกว่าจะได้นะจนกว่าจะได้นะครับ1 2 3ไป แฮนเอาแล้วเอาเลยแฮนเอาแล้วเอาเลย เอ้ยอาไทยไม่สู้เลยอ่ะเราต้องแข่งขันกันนะครับตอนนี้ครับต้องแข่งขันกันเอาแล้ว
แฟนด้วย
อาไทยเฮ้ยเฮ้ย
แฟนด้วย
เฮ้ย
แฟนด้วย
อาไทย
ได้ผมได้
พี่ไปแล้ว
เฮ้ยอาไทยเฮ้ยอาไทย
ไปด้วย
อาไทย อาไทย ตามองบอลสิอย่าไปมองหน้าเขาสิ
โอ้ยขำอ่ะ
เกมก็คือเกมอย่าคิดลึกเข้าใจไหมเกมคือเกม
ถ้าคุณไม่ไหวนี่สามารถเปลี่ยนตัว tag team ได้นะ
เฮ้ยผมเต็มที่มาก
พร้อมครับ ไป
เร็ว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 
เอา
เฮ้ย
มาครับมาครับมา
เอาใหม่
1 2 3ไปครับไปครับโอ้ยไปครับ โอ้ยไปครับ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย สุดยอด
โอ้โห
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยใครออกมา
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยโอเคไหมเนี่ย
โอ้โหแล้วจังหวะเมื่อกี้คือแบบ ไปครับ โอ้ย
โอ้ย โอ้โห
ทีมแบ็คได้ไปหนึ่งลูก ถ้าพร้อมแล้วคู่ที่สองเริ่มครับ เฮ้ย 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 ไม่เป็นไรครับมาครับต่อครับ
งับปากแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย จิน เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มันยากจังวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
แป๊บนึงนะ
โอ้ my god
นั่งแบบ
เมื่อกี้แบบกลางอากาศอะ เฮ้ยเราไม่ธรรมดาว่ะ
ไม่ธรรมดา
โอ้ยเสียวเลย
เสี
เสียวเข้าคอไปเลย
ยวเข้าคอไง
เอาละรอบเมื่อกี้นะครับทีมสีแดงได้ไป1คะแนน ก่อนที่พี่จะเริ่มเกม
ครับ
พี่บอกเลยนะว่าแรงดูดของพี่เนี่ยไม่ธรรมดามาหลายลายแล้ว
เดี๋ยว
เอาเหรอไม่ไป อันนี้คือเปิดกำลังลมเหรอ
ไม่ เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่ลุยเองจัดการเอง ไม่เป็นไรไม่ต้องนี่เดี๋ยวพี่ชนะแน่
เหยียบ
แน่
ผมอันนี้คม
ถ้าพร้อมเริ่ม
เขาปากจ่อแล้วพี่ปากจ่อแล้วพี่แปน พี่แปนเขาปากจ่อแล้ว พี่ สู้ เขา
เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยลิ้นอย่าออกมาดิลิ้นอ่ะ
สู้เขาพี่สู้เขาเอาลิ้นตวัดได้แล้วพี่นิดเดียว เฮ้ยจะได้แล้วเอ้ย จะได้แล้วเอ้ย จะได้แล้วเอ้ย จะได้แล้วเอ้ย
ถ้าเมื่อกี้ไว้โยปากประกบแล้วดูดออกมาชนะแล้วนะ
จะได้แล้วเอ้ย
และแล้วครับทีมเรดเป็นฝ่ายชนะ